พระธรรม2 พงศาวดารบทที่15พระวิญญาณของพระเจ้า เสด็จลงมาเหนืออาซาริยาบุตรโอเดต เขาจึงออกมาต้อนรับอาสาและทูลว่า ฟังข้าพเจ้าเถิด อาสาและชนยูดาห์กับเบนยามินทั้งปวง องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเมื่อท่านอยู่กับพระองค์ หากท่านแสวงหาพระองค์ก็จะพบพระองค์ แต่หากท่านละทิ้งพระองค์ พระองค์ก็จะทรงละทิ้งท่าน นานมาแล้วที่ในอิสราเอลไม่มีพระเจ้าเที่ยงแท้ ไม่มีปุโรหิตที่จะสอนและไม่มีบทบัญญัติ แต่ในยามทุกข์ลำเค็ญ พวกเขาหันกลับมาหาพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล พวกเขาแสวงหาพระองค์ แล้วก็ได้พบพระองค์ ในครั้งนั้นการเดินทางไปไหนมาไหนก็ไม่ปลอดภัย เพราะคนที่อาศัยในดินแดนต่างๆ ตกอยู่ในสภาพโกลาหลวุ่นวายมาก ชาตินี้ขยี้ชาตินั้น เมืองนี้รบกับเมืองนั้น เพราะพระเจ้าทรงให้ความทุกข์ร้อนต่างๆนานารุมกระหน่ำพวกเขา แต่ส่วนท่านจงเข้มแข็งและอย่ายอมแพ้เพราะผลงานของท่านจะได้รับบำเหน็จ เมื่ออาสาทรงสดับฟังถ้อยคำเหล่านี้และคำพยากรณ์ของผู้เผยพระวจนะอาซาริยาบุตรของโอเดต ก็ทรงมีพระทัยเข้มแข็ง พระองค์ทรงกวาดล้างรูปเคารพอันน่าชิงชัง ออกจากทั่วดินแดนยูดาห์กับเบนยามิน และจากหัวเมืองต่างๆที่ทรงยึดมาได้ในแดนเทือกเขาแห่งเอฟราอิม พระองค์ทรงซ่อมแซมแท่นบูชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตรงหน้ามุขพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า จากนั้นพระองค์ทรงเรียกชาวยูดาห์และเบนยามินทั้งปวงกับผู้คนจากเอฟราอิม มนัสเส และซิเมโอน ผู้ได้มาตั้งถิ่นฐานท่ามกลางภูเขามาชุมนุมกัน เพราะมีคนจำนวนมากจากฝ่ายอิสราเอลมาอยู่ฝ่ายพระองค์ เมื่อเห็นว่าพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์สถิตกับพระองค์ เขาทั้งปวง มาชุมนุมกันที่เยรูซาเล็มในเดือนที่3ของปีที่15แห่งรัชกาลอาสา ครั้งนั้น พวกเขาถวายวัวผู้700ตัวกับแกะและแพะ 7,000 ตัวจากของเชลยที่พวกเขาได้นำกลับมาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขาทำพันธสัญญา ที่จะแสวงหาพระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษด้วยสุดจิตสุดใจ ทุกคนที่ไม่ยอมแสวงหาพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ต้องถูกประหารไม่ว่าผู้ใหญ่หรือผู้น้อย ชายหรือหญิง พวกเขาถวายปฏิญาณแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยเสียงโห่ร้องอันดัง ด้วยเสียงแตร และเสียงเขาสัตว์ดังกระหึ่ม ชนยูดาห์ทั้งปวงชื่นชมยินดีในคำปฏิญาณนั้นเพราะพวกเขาได้ทำด้วยสุดหัวใจ เขาแสวงหาพระเจ้าอย่างกระตือรือร้น และได้พบพระองค์ ฉะนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดให้พวกเขาพักสงบทุกด้าน กษัตริย์อาสา ยังทรงถอดพระนางมาอาคาเสด็จย่าของพระองค์ออกจากตำแหน่งพระพันปีหลวง เพราะพระนางได้สร้างเสาเจ้าแม่อาเชราอันน่ารังเกียจ อาสาทรงโค่นเสานั้น ทุบให้แหลกลานแล้วเผาทิ้งที่หุบเขาคิดโรน แม้พระองค์ไม่ได้ทรงรื้อสถานบูชาบนที่สูงทั้งหลายออกจากอิสราเอล แต่พระทัยของอาสาก็ภักดีแน่วแน่ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดพระชนชีพ พระองค์ทรงนำเงินและทองกับเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ ซึ่งพระองค์กับราชบิดาได้ถวายแด่พระเจ้า มาไว้ในพระวิหารของพระเจ้า ไม่มีสงครามอีกเลยจนปีที่35แห่งรัชกาลอาสา พระธรรม2พงศาวดารบทที่16กษัตริย์บาอาชาแห่งอิสราเอลมาสู้รบกับยูดาห์ในปีที่36แห่งรัชกาลอาสา และบาอาชาทรงสร้างป้อมปราการที่เมืองรามาเพื่อปิดทางเข้าออกสู่เขตแดนของกษัตริย์อาสาแห่งยูดาห์ อาสาจึงทรงนำเงินและทองคำจากคลังพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า และจากท้องพระคลังของพระราชวังของพระองค์เอง ส่งไปถวายกษัตริย์เบนฮาดัดแห่งอารัม ซึ่งปกครองอยู่ที่เมืองดามัสกัส และตรัสว่า ขอให้เราเป็นพันธมิตรกันเหมือนดังราชบิดาของเราทั้งสอง ข้าพเจ้าส่งเงินและทองนี้มากำนันแด่ท่าน ขอให้ท่านตัดสัมพันธไมตรีกับกษัตริย์บาอาชาแห่งอิสราเอล เพื่อเขาจะได้ถอยทัพไปจากข้าพเจ้า เบนฮาดัดทรงเห็นชอบกับกษัตริย์อาสา และส่งแม่ทัพและกองกำลังไปโจมตีเมืองต่างๆของอิสราเอล พวกเขาพิชิตเมืองอิโยน ดาน อาเบลมาอิม และเมืองคลังเสบียงทุกเมืองในนัฟทาลี เมื่อบาอาชาทราบเรื่องนี้ก็หยุดสร้างเมืองรามาและทิ้งงาน กษัตริย์อาสา จึงทรงนำชายชาวยูดาห์ทั้งหมดไปยังเมืองรามา ให้ขนหินและไม้ซึ่งบาอาชาทรงใช้อยู่นั้นไปสร้างเมืองเกบาและเมืองมิสปา ครั้งนั้นผู้ทำนายฮานานี มาเข้าเฝ้ากษัตริย์อาสาแห่งยูดาห์และทูลว่า เนื่องจากท่านพึ่งกษัตริย์แห่งอารัมแทนที่จะพึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน กองทัพของกษัตริย์อารัม จึงหลุดมือท่านไปเสียแล้ว ครั้งนั้นชาวคูชกับชาวลิเบียมีกองทัพมหาศาล รถม้าศึกและพลม้ามากมายไม่ใช่หรือ แต่เมื่อท่านพึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ก็ทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของท่าน เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทอดพระเนตรทั่วโลก เพื่อทำให้ผู้ที่ภักดีต่อพระองค์อย่างสุดใจเข้มแข็งขึ้น ท่านช่างโง่เขลาเสียจริงที่ทำเช่นนั้น นับแต่นี้ไป ท่านจะต้องมีสงครามเรื่อยๆ อาสาทรงพระพิโรธอย่างยิ่ง ที่ผู้ทำนายกล่าวเช่นนั้น ถึงกับให้นำตัวไปขังคุก ครั้งนั้น อาสากดขี่ข่มเหงราษฎรบางคนอย่างทารุณด้วย เหตุการณ์ต่างๆในรัชกาลอาสาตั้งแต่ต้นจนจบ มีบันทึกไว้ในจดหมายเหตุกษัตริย์แห่งอิสราเอลและยูดาห์ ในปีที่ 39 แห่งรัชกาลอาสา พระองค์ประชวรหนักด้วยโรคที่พระบาท ถึงแม้โรคนั้นจะร้ายแรง แต่พระองค์ ไม่ได้แสวงหาความช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์พึ่งแต่แพทย์เท่านั้น แล้วในปีที่ 41 แห่งรัชกาลอาสา พระองค์ก็สิ้นพระชนม์ และล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษ ทรงถูกฝังไว้ในอุโมงค์ที่ทรงสกัดขึ้นเพื่อพระองค์เองในเมืองดาวิด เขาวางพระศพ บนพระแท่นที่สุมด้วยเครื่องเทศและเครื่องหอมนานาชนิด และพวกเขาก่อไฟกองใหญ่ถวายพระเกียรติ
พระธรรมยอห์นบทที่ 12 ในหมู่ประชาชนที่ขึ้นไปเพื่อนมัสการในเทศกาลนั้น มีบางคนเป็นชาวกรีก พวกเขาไปหาฟิลิปซึ่งมาจากเบธไซดาในแคว้นกาลิลีและขอร้องเขาว่า ท่านเจ้าข้าพวกเราอยากเห็นพระเยซู ฟิลิปจึงไปบอกอันดรู แล้วอันดรูกับฟิลิปมาทูลพระเยซู พระเยซูตรัสตอบว่าถึงเวลาแล้วที่บุตรมนุษย์จะได้รับพระเกียรติสิริ เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าเมล็ดข้าวสาลีไม่ได้ตกลงไปในดินและตายไปก็จะคงอยู่เพียงเมล็ดเดียว แต่ถ้าตายแล้วก็จะเกิดผลให้มีเมล็ดอื่นๆมากมาย ผู้ที่รักชีวิตจะสูญเสียชีวิต ส่วนผู้ที่ชังชีวิตของตนในโลกนี้ก็จะรักษาชีวิตไว้และมีชีวิตนิรันดร์ ผู้ที่รับใช้เราต้องตามเรามา และเราอยู่ที่ไหนผู้รับใช้ของเราจะอยู่ที่นั่นด้วย พระบิดาของเราจะให้เกียรติแก่ผู้ที่รับใช้เรา ขณะนี้จิตใจของเราเป็นทุกข์ และเราจะว่าอย่างไร จะว่า ข้าแต่พระบิดา ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากยามนี้ไปเถิดอย่างนั้นหรือ ไม่เลย เพราะเรามาถึงยามนี้ก็เพื่อเหตุนี้ ข้าแต่พระบิดา ขอทรงทำให้พระนามของพระองค์ได้รับพระเกียรติสิริ และมีพระสุรเสียงจากฟ้าสวรรค์ว่า เราได้ทำให้พระนามนั้นรับพระเกียรติสิริแล้ว และจะทำให้พระนามนั้นรับพระเกียรติสิริอีก ฝูงชนซึ่งอยู่ที่นั่นและได้ยินเสียงนี้ก็กล่าวว่าเกิดฟ้าร้อง คนอื่นๆพูดว่าทูตสวรรค์องค์หนึ่งพูดกับพระองค์ พระเยซูตรัสว่าเสียงนี้เกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของพวกท่านมิใช่เพื่อเรา บัดนี้ได้เวลาพิพากษาโลกนี้แล้ว บัดนี้ผู้ครองโลกนี้จะถูกขับไล่ออกไป แต่เมื่อเราถูกยกขึ้นจากแผ่นดิน ตรึงบนไม้กางเขนแล้ว เราจะชักนำคนทั้งปวงมาหาเรา พระองค์ตรัสดังนี้เพื่อสำแดงว่าพระองค์จะสิ้นพระชนอย่างไร ฝูงชนพูดขึ้นว่า พวกข้าพเจ้าทราบจากหนังสือบทบัญญัติว่า พระคริสต์จะทรงดำรงนิรันดร์เหตุใดท่านจึงพูดว่าบุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นใครคือบุตรมนุษย์ผู้นี้ แล้วพระเยซูตรัสบอกพวกเขาว่า ท่านจะมีความสว่างอีกเพียงชั่วประเดี๋ยวหนึ่ง จงเดินต่อไปขณะที่ยังมีแสงสว่าง ก่อนที่ความมืดจะจู่โจมเข้ามา ผู้ที่เดินในความมืดไม่รู้ว่าตนกำลังไปไหน จงวางใจในความสว่าง ขณะที่ท่านยังมีความสว่างเพื่อท่านจะได้กลายเป็นลูกของความสว่าง เมื่อตรัสจบแล้วพระเยซูก็เสด็จไปและทรงซ่อนตัวให้พ้นจากพวกเขา แม้พระเยซูได้กระทำหมายสำคัญทั้งปวงนี้ต่อหน้าพวกเขา พวกเขาก็ยังไม่เชื่อพระองค์ ทั้งนี้เป็นไปตามคำของผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ที่ว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ใครเล่าได้เชื่อถ้อยคำของเรา และพระกรขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้สำแดงแก่ผู้ใด ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่อาจเชื่อเพราะตามที่อิสยาห์กล่าวไว้อีกตอนหนึ่งว่า พระองค์ได้ทำให้ตาของพวกเขามืดบอด และทำให้จิตใจของพวกเขาตายด้าน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถเห็นด้วยตา ไม่เข้าใจด้วยจิตใจ ทั้งไม่ยอมหันกลับมา แล้วเราจะรักษาพวกเขาให้หาย อิสยาห์กล่าวเช่นนี้ เพราะเขาเห็นพระเกียรติสิริของพระเยซูและกล่าวถึงพระองค์ กระนั้นในเวลาเดียวกัน แม้ในหมู่ผู้นำก็มีหลายคนที่เชื่อในพระองค์ แต่พวกเขาไม่กล้าแสดงตัว เพราะกลัวจะถูกพวกฟาริสีอเปหิจากธรรมศาลา เนื่องจากพวกเขารักการสรรเสริญจากมนุษย์มากกว่าการสรรเสริญจากพระเจ้า แล้วพระเยซูทรงร้องว่า เมื่อผู้ใดเชื่อในเรา เขาไม่เพียงเชื่อในเราเท่านั้น แต่ยังเชื่อในพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา เมื่อเขามองดูเรา เขาก็เห็นพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา เราเข้ามาในโลกในฐานะที่เป็นความสว่าง เพื่อทุกคนที่เชื่อในเราจะไม่อยู่ในความมืด ส่วนผู้ที่ได้ยินคำของเราแล้วไม่ปฏิบัติตาม เราไม่พิพากษาเขา เพราะเราไม่ได้มาเพื่อพิพากษาโลก แต่เพื่อช่วยโลกให้รอด มีผู้พิพากษาสำหรับคนที่ปฏิเสธเรา และไม่ยอมรับถ้อยคำของเราอยู่แล้ว คือถ้อยคำที่เรากล่าวนั่นเอง จะตัดสินลงโทษเขาในวันสุดท้ายนั้น เพราะเราไม่ได้พูดตามใจของเราเอง แต่พระบิดาผู้ทรงส่งเรามา ได้ทรงบัญชาเราว่าจะพูดอะไรและพูดอย่างไร เรารู้ว่าพระบัญชาของพระองค์นำไปสู่ชีวิตนิรันดร์ ฉะนั้นสิ่งใดๆที่เราพูดก็คือสิ่งที่พระบิดาได้ตรัสบอกให้เราพูด